ไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมระดับรัฐมนตรีแห่งเอเชียว่าด้วยการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติครั้งที่ 6 คณะรักษาความสงบแห่งชาติเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME กระทรวงคมนาคมยืนยันเดินหน้าลงทุนเพื่อพัฒนาระบบการขนส่งตามนโยบายคสช.ต่อไปนี้พบกับวิจิตราอาจารย์เข็มและทีมข่าว hittv
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันจากทางทีมข่าวhittvค่ะ ประเทศไทยนะคะได้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมระดับรัฐมนตรีแห่งเอเชีย ว่าด้วยการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติครั้งที่ 6 ค่ะ ประเทศไทยเป็นประเทศเจ้าภาพจัดการประชุมระดับรัฐมนตรีแห่งเอเชีย ว่าด้วยการลดความเสี่ยงภัยจากภัยพิบัติครั้งที่ 6 พุทธศักราช 2557 ระหว่างวันที่ 22-26 มิถุนายน ณ ศูนย์ประชุมบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ at Central World กรุงเทพมหานคร หรือเรียกว่าเวที AMCDRR ครั้งที่ 6 ซึ่งประกอบด้วยรัฐมนตรีในทวีปเอเชีย นักวิชาการ ผู้เชี่ยวชาญด้านภัยพิบัติ ภาคเอกชนและภาคประชาชน รวมทั้งสื่อมวลชนในเอเชียได้หารือร่วมกัน และได้ข้อสรุปว่าจะเสนอให้แต่ละประเทศใช้ทักษะทางวิชาการ ส่งเสริมการรับมือภัยพิบัติให้ดีขึ้น ต้องมีการเตือนภัยล่วงหน้าที่มีประสิทธิภาพ ให้ชุมชนมีส่วนร่วมขับเคลื่อนนโยบายในการแก้ปัญหาระดับท้องถิ่นไปสู่ระดับชาติ รัฐบาลในแต่ละประเทศควรใช้งบประมาณที่คุ้มค่า และกำหนดกฎหมายให้เหมาะสม ซึ่งการประชุมกลุ่มย่อยในวันที่ 2 ของเวที AMCDRR ครั้งที่ 6 มีการเสนอความคิดเห็นในการจัดการภัยพิบัติที่หลากหลายนะคะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสนใจและทัศนคติของกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ที่เป็นแรงกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และความท้าทายในการกำหนดรูปแบบการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ที่มีประสิทธิภาพในการลดความสูญเสียจากภัยพิบัติ โดยมีการแบ่งกลุ่มทำเวิร์กช็อปของแต่ละหน่วยงาน ทั้งองค์กรรัฐบาล ระดับรัฐสภา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรที่เกี่ยวข้องกับบุคคลทุพพลภาพ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคมที่เกี่ยวข้องกับการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติ เพื่อร่วมหารือประเด็นสำคัญในการประชุมซักซ้อมความเข้าใจ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ในการวางแผนและบริหารจัดการภัยพิบัติ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ด้อยโอกาส เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และกลไกการจัดการภัยพิบัติในชุมชนที่มีประสิทธิภาพ ในการลดความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินจากภัยพิบัติ สำหรับการบูรณาการจัดการภัยพิบัติระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน และมุ่งผลักดันให้ภาคเอกชนมีบทบาทสำคัญในการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติ ขณะที่ภาครัฐต้องกำหนดนโยบาย ด้านการบริหารจัดการภัยพิบัติที่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม โดยคำนึงถึงหลักความรับผิดชอบ และความโปร่งใสในการดำเนินงานค่ะคสช.เห็นชอบมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME และมาตรการการช่วยเหลือด้านการเงินของกลุ่มประเทศอาเซียน 10+3 ค่ะ นายรังสรรค์ศรีวรศาสตร์ ปลัดกระทรวงการคลังกล่าวว่าที่ประชุมคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เห็นชอบมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME โดยมอบหมายให้สถาบันการเงินภาครัฐทั้งธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.และธนาคารเพื่อธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME Bank เข้ามาช่วยเหลือผู้ประกอบการ โดยเฉพาะด้านการเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้น และให้ธนาคารแห่งประเทศไทยแจ้งไปยังธนาคารพาณิชย์ให้ช่วยเหลือผู้ประกอบการธุรกิจ SME ในเรื่องอัตราดอกเบี้ยค่ะ นอกจากนี้ที่ประชุมยังเห็นชอบลงนามความตกลงว่าด้วยมาตรการช่วยเหลือด้านการเงินของกลุ่มประเทศอาเซียน 10+3 หรือ CMIM ประกอบด้วยประเทศในแถบอาเซียนทั้ง 10 ประเทศ และประเทศญี่ปุ่น จีน เกาหลี เป็นมาตรการช่วยเหลือประเทศสมาชิกในกลุ่มประสบปัญหาสภาพคล่องทางการเงิน จะมีวงเงินช่วยเหลือโดย 10 ประเทศอาเซียนได้ลงวงเงิน20%และประเทศจีน ญี่ปุ่น เกาหลี ลงวงเงิน80%โดยเมื่อมีปัญหาสภาพคล่องทางการเงิน จะได้รับการช่วยเหลือจากกองทุนทันที โดยไม่ต้องรอจากประเทศอื่น หรือรอจาก IMF ค่ะ กระทรวงคมนาคมได้ยืนยันนะคะว่ายังคงดำเนินการสร้างโครงการลงทุนเพื่อพัฒนาระบบขนส่งตามนโยบายคสช.ส่วนการแก้ไขปัญหารถโดยสารสาธารณะเชื่อว่าการจัดระเบียบจะมีผลเป็นรูปธรรมโดยเร็วค่ะ นายสมชัย สิริวัฒนาโชค ปลัดกระทรวงคมนาคม กล่าวถึงการจัดระเบียบรถโดยสารสาธารณะว่ามีรถโดยสารสาธารณะ 3 ประเภทที่ประชาชนนิยมใช้บริการจำนวนมาก คือรถตู้โดยสาร รถแท็กซี่ และมอเตอร์ไซค์รับจ้าง โดยปัจจุบันมีรถตู้โดยสารถูกกฎหมายจำนวนกว่า 10,000 คัน มีปัญหาเรื่องการเก็บค่าโดยสารเกินราคา ปัญหาที่จอดรถกีดขวางการจราจร และการขับรถเร็ว ซึ่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ให้ความสำคัญกับการจัดระเบียบเรื่องดังกล่าว โดยมอบหมายให้กองทัพภาคที่ 1 เข้ามาดูแล ขณะที่กระทรวงคมนาคมได้มอบหมายให้กรมการขนส่งทางบกและเจ้าหน้าที่ของบขส.ไปจัดระเบียบให้เกิดความเรียบร้อยเบื้องต้นจะมีการติดตั้งระบบ GPS กับรถตู้โดยสารทุกคันค่ะ ส่วนรถแท็กซี่นะคะพบปัญหาการปฏิเสธผู้โดยสารการไม่ใช้มิเตอร์โดยอ้างว่าค่าโดยสารไม่คุ้มราคาซึ่งกรมการขนส่งทางบกกำลังเข้าไปสำรวจเพื่อให้ราคามิเตอร์ตรงกับความเป็นจริง และพร้อมจะเข้าไปดำเนินการแก้ไขปัญหาทั้งระบบ ขณะที่ปัญหารถมอเตอร์ไซค์รับจ้างพบว่าทั่วประเทศมีมอเตอร์ไซค์รับจ้างกว่าแสนคันโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครมีจำนวนกว่า 50,000 คัน ซึ่งกรมการขนส่งทางบกกำลังเข้าไปสำรวจวินมอเตอร์ไซค์และวินเถื่อนทั้งหมดเชื่อว่าจะเห็นผลการจัดระเบียบที่เป็นรูปธรรมโดยเร็วค่ะ ส่วนการลงทุนในโครงการขนาดใหญ่ของกระทรวงคมนาคมปลัดกระทรวงคมนาคมกล่าวด้วยนะคะว่าโครงการต่างๆจะต้องเดินหน้าต่อไปตามนโยบายที่คสช.ได้มอบไว้คือให้พิจารณาตามความจำเป็นเร่งด่วนความเหมาะสมความพร้อมและความทั่วถึงของโครงการซึ่งขณะนี้กระทรวงคมนาคมกำลังจัดทำแผนโครงการเช่นรถไฟรางคู่ 17 เส้นทางที่จะเชื่อมโยงเส้นทางภายในประเทศทุกพื้นที่และการรองรับการเชื่อมโยง AEC เบื้องต้นจะดำเนินการใน 5 เส้นทางตามนโยบายคสช.ส่วนการแก้ไขปัญหาการจราจรในกรุงเทพมหานครจะมีการสร้างรถไฟฟ้าสายสีต่างๆรวมทั้งการปรับปรุงรถเมล์และรถขสมก.ค่ะ กระทรวงการคลังเปิดเผยนะคะว่าอาจจะต้องมีการขึ้นราคาน้ำมันตามราคาตลาดโลกค่ะ ที่ประชุมคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.มีมติให้ขยายเวลาการปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตดีเซลออกไปอีก1เดือนสิ้นสุด 31 กรกฎาคม 2557 ซึ่งมาตรการดังกล่าวส่งผลให้สูญเสียภาษีสรรพสามิตเดือนละ 9,000 ล้านบาท โดยขณะนี้ได้ดำเนินการมาตรการดังกล่าวตั้งแต่เดือนเมษายน 2554 จนถึงปัจจุบันเป็นมูลค่ากว่า 3.36 แสนล้านบาทแล้วค่ะ นายรังสรรค์ศรีวรศาสตร์ปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เพื่อบริหารราชการแผ่นดินเปิดเผยว่าแม้คสช.ได้เห็นชอบให้คงมาตรการการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลออกไปอีก1เดือนไปจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้แต่ก็ขอให้ประชาชนใช้น้ำมันกันอย่างประหยัดเพราะขณะนี้ราคาน้ำมันในตลาดโลกได้ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจากวิกฤตการณ์ในตะวันออกกลางกรณีเหตุการณ์ในอิรักซึ่งต่อไปอาจต้องขึ้นราคาตามตลาดโลกดังนั้นขอให้ประชาชนเตรียมใจไว้ด้วยค่ะ โดยขณะนี้นะคะราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกอยู่ที่บาร์เรลละ 115 เหรียญสหรัฐหากยังเป็นเช่นนี้จะเป็นภาระต่อการนำเข้าอย่างมากแม้ว่าภาครัฐต้องดูแลสถานการณ์ในประเทศแต่ต้องคำนึงถึงสถานการณ์ในตลาดโลกด้วยค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามผลสำรวจการใช้ซอฟต์แวร์ทั่วโลกอีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ
ในแต่ละวันคุณดูแลตัวเองดีแค่ไหน ด้วยสองส่วนผสมที่ผสานเพื่อเพิ่มอาหารผิว ทั้งสารสกัดจากโสมและวิตามินอี รวมถึงคุณค่าของซาโปนินและน้ำผึ้งที่จะทำให้ผิวของคุณแลดูกระจ่างใส เรียบเนียน ดูมีออร่าแบบสาวเกาหลี สวยแบบลี่เล้งสวยแบบอิววา
พบกับรายการ Leader Talk รายการที่จะนำบุคคลที่น่าสนใจมาพูดคุยในประเด็นที่น่าติดตาม ด้วยเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต ดำเนินรายการโดยบรรณกรบุตรสิงห์ พบกันหลังข่าวท้องถิ่นประจำวันในวันจันทร์และวันอังคาร อย่าลืมติดตามชมนะครับ
Leader Talk.
เบื่อไหมกับปัญหา
เที่ยงแล้วกินไรดี
วันนี้จะไปไหนอ่ะ
ร้านไหนอร่อย
ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าคุณชมรายการฮิตพากิน รายการที่จะพาคุณไปตะลอนทัวร์ชิมกินอาหารอร่อย กับพิธีกรอารมณ์ดี ร้านไหนดีร้านไหนเด็ด ไม่ว่าจะอยู่ในซอกซอยไหน เราจะสรรหามาเสิร์ฟถึงบ้านท่าน ทุกวันเสาร์อาทิตย์ทางช่อง 8 Hit Channel hittv โลกทั้งใบอยู่ในสายตาคุณ
กลับเข้าสู่การรายงานข่าวในช่วงที่ 2 ค่ะ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬายืนยันนะคะว่าการใช้จ่ายงบประมาณปี 2558 อยู่ที่ 18,000 ล้านบาท พร้อมแจงทูต EU 10 ประเทศนะคะ เพิ่มความเชื่อมั่นดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ นายสุวัสดิ์ สิทธิหล่อปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เปิดเผยภายหลังการประชุมสรุปงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2558 ของทางกระทรวง ร่วมกับพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาไสยผู้บัญชาการทหารเรือ ในฐานะรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.ว่า กระทรวงจะใช้ยอดเงินงบประมาณตามที่ทางสำนักงบประมาณจัดสรรให้ในวงเงิน 18,910 ล้านบาท จากเดิมที่ขอวงเงินไปกว่า 21,251 ล้านบาท โดยเงินงบประมาณส่วนใหญ่ถูกตัดออกจากงบลงทุน เนื่องจากมีความซ้ำซ้อน แต่ในส่วนงบประมาณในการกระตุ้นการท่องเที่ยวของทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.ยังคงเดิม และยังตั้งเป้าการจัดเก็บรายได้จากททท.ไว้ที่ 2.2 ล้านล้านบาทค่ะ โดยยังไม่ขอสรุปยอดตัวเลขนักท่องเที่ยว เนื่องจากกระทรวงจะมุ่งเน้นนักท่องเที่ยวเชิงคุณภาพมากกว่าปริมาณ นอกจากนี้ทางกระทรวงเตรียมทำการชี้แจงต่อคณะทูตจากประเทศในกลุ่มสหภาพยุโรป 10 ประเทศ เรื่องการเพิ่มมาตรการการรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วย เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวประเทศไทยให้มากขึ้นค่ะ ผลสำรวจชี้นะคะว่าภัยคุกคามระบบความปลอดภัยคอมพิวเตอร์เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คนไม่เลือกใช้ซอฟต์แวร์ผิดกฎหมายค่ะ ผลสำรวจการใช้ซอฟต์แวร์ทั่วโลกนะคะที่จัดทำขึ้นโดย IDC ได้สำรวจผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์ใน 34 ประเทศ ครอบคลุมทั้งผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์ที่เป็นรายบุคคล และองค์กรธุรกิจเกือบ 22,000 ราย และที่เป็นผู้จัดการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศอีกกว่า 2,000 ราย ข้อมูลที่ค้นพบมีดังนี้ค่ะ พบว่านะคะข้อมูลมูลค่าเชิงพาณิชย์ของซอฟต์แวร์ที่ถูกใช้โดยไม่มีสัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิ์หรือ license ในประเทศไทย รวมทั้งสิ้น 28,500 ล้านบาท ส่วนเหตุผลหลักที่ทำให้ผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์ทั่วโลกไม่เลือกใช้ซอฟต์แวร์โดยไม่มีสัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิ์หรือ license คือต้องการหลีกเลี่ยงภัยคุกคามต่อระบบความปลอดภัยของคอมพิวเตอร์ที่มีสาเหตุจากมัลแวร์ นอกจากนี้64%ระบุว่าความกังวลข้อแรกคือการจู่โจมเข้ามายังระบบคอมพิวเตอร์โดยแฮกเกอร์ ส่วนอีก59%กังวลเรื่องการสูญหายของข้อมูลค่ะ ผู้จัดการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศทั่วโลกนะคะยังมีการแสดงความวิตกกังวลว่าซอฟต์แวร์ที่ไม่มีสัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิ์หรือ license อาจมีอันตราย อย่างไรก็ตามน้อยกว่าครึ่งที่มั่นใจว่าซอฟต์แวร์ที่ใช้อยู่ในองค์กร มีสัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิ์หรือ license อย่างถูกต้อง และเพียง32%ขององค์กรธุรกิจในประเทศไทยเท่านั้นที่มีนโยบายเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน เรื่องต้องใช้ซอฟต์แวร์ที่มีสัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิ์หรือ license อย่างถูกต้องเท่านั้นค่ะ ช่วงฮิตอัปเดตวันนี้นะคะเราจะไปติดตามผลการทดลองของนักวิทยาศาสตร์ชาวออสเตรเลียค่ะซึ่งสามารถยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกด้วยการปล่อยยุงที่สามารถต้านทานเชื้อแบคทีเรียค่ะจากนั้นไปติดตามกันที่นวัตกรรมนะคะของสหรัฐค่ะนั่นก็คือผ้าห่มป้องกันกระสุนและภัยธรรมชาติจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรายละเอียดในช่วงฮิตอัปเดตค่ะ
ก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์ได้ทดลองแบบย่อส่วนโดยนำยุงที่ติดเชื้อแบคทีเรียวอร์เบเซียจำนวนไม่มากมาปล่อยในชุมชนบางแห่งในพื้นที่ตอนเหนือของออสเตรเลียหลังจากผลวิจัยพบว่าแบคทีเรียวอร์เบเซียจะทำให้ยุงสามารถต้านทานเชื้อไข้เลือดออกและป้องกันไม่ให้ยุงเป็นพาหะได้ ล่าสุดนักวิทยาศาสตร์จะทดลองปล่อยยุงต้านทานเชื้อไข้เลือดออกทั่วเมืองทาวน์สวิลล์ซึ่งมีประชากร 189,000 คนเป็นครั้งแรกโดยศาสตราจารย์สกอตต์โอเนียลจากมหาวิทยาลัยโมนาชกล่าวว่า คาดว่าจะเริ่มการทดลองกับทั้งเมืองได้ภายในสิ้นปีนี้หากได้รับการสนับสนุน ทั้งนี้นักวิทยาศาสตร์คาดว่ายุงที่มีฤทธิ์ต้านทานเชื้อแบคทีเรียนี้จะแพร่พันธุ์จนมีจำนวนมากกว่ายุงที่เป็นพาหะไข้เลือดออกในเมืองทาวน์สวิลล์รัฐควีนสแลนด์และยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคได้หากการทดลองในเมืองทาวน์สวิลล์ประสบความสำเร็จนักวิทยาศาสตร์คาดว่าจะสามารถใช้วิธีนี้ต่อสู้กับโรคไข้เลือดออกทั่วโลกได้ครับ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าบริษัทโปรเทคของสหรัฐได้ประดิษฐ์ผ้าห่มกันกระสุนเพื่อป้องกันเหตุโศกนาฏกรรมคนร้ายก่อเหตุยิงนักเรียนรวมทั้งช่วยสนับสนุนสำหรับป้องกันเหตุภัยธรรมชาติพายุถล่มที่ครอบคลุมผู้ใช้จากซากปรักผักพังลอยมาทำให้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ โดยบริษัทโปรเทคได้โฆษณาขายผ้าห่มกันกระสุนระบุว่าผ้าห่มนี้สามารถป้องกันอาวุธต่างๆที่คนร้ายจะนำมาใช้โจมตีนักเรียนได้กว่า 90% โดยเนื้อผ้าห่มทำมาจากพลาสติกป้องกันจรวดที่มีความหนาแน่นสูงและสามารถป้องกันผู้คนได้จากอาวุธปืน 9 มม. ลูกตะกั่วและปืนขนาด .22 สำหรับสนนราคาก็อยู่ที่ราว 1,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 32,000 บาท ด้านบริษัทโปรเทคเปิดเผยว่าได้ไอเดียพัฒนาผ้าห่มป้องกันเหตุร้ายและภัยพิบัติจากธรรมชาติจากกรณีโศกนาฏกรรมสังหารหมู่โรงเรียนในสหรัฐในรัฐโอคลาโฮมาเมื่อปี 2012 และเหตุพายุถล่มสหรัฐที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนหลายสิบรายโดยจำนวนนี้รวมทั้งนักเรียนที่เสียชีวิตเพราะถูกซากปรักผักพังถล่มทับและไม่มีที่ซ่อนตัวจากพายุด้วยและขณะนี้ได้วางจำหน่ายในสหรัฐแล้วมุ่งขายต่อโรงเรียนต่างๆทั่วสหรัฐและเชื่อว่าผ้าห่มนี้จะสามารถรับประกันสวัสดิภาพความปลอดภัยให้แก่เด็กนักเรียนผู้ใช้ผ้าห่มนี้ได้ด้วยแน่นอนครับ
และเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมท่านใดที่มีข้อเสนอแนะหรือต้องการแจ้งข้อมูลข่าวสารสามารถติดต่อมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 025305455 และสามารถติดตามชมข่าวย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์และทาง Facebook ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างค่ะวันนี้หมดเวลาของการรายงานข่าวแล้วดิฉันพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
ท่านสมาชิก hittv และ CTH ลาดพร้าว ท่านสามารถรับชมช่องดิจิตอลทีวีครบทุกช่องได้ทางระบบอนาล็อกของ hittv และในระบบดิจิตอลของกล่องรับสัญญาณ CTH ทั้งนี้ในปัจจุบันยังมีช่องดิจิตอลทีวีอีกจำนวนหนึ่งที่ยังไม่ได้ดำเนินการแพร่ภาพ ส่งผลให้ท่านสมาชิกจะยังไม่สามารถรับชมช่องต่างๆ ดังกล่าวได้ โดยท่านสมาชิกสามารถติดตามข่าวสาร ความคืบหน้าต่างๆ เพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage hittv โลกทั้งใบอยู่ในสายตาคุณ เรียนท่านสมาชิกเคเบิลทีวี hittv และสมาชิก CTH ลาดพร้าว เรื่องการปรับผังรายการและจัดเรียงลำดับช่องรายการใหม่ ตามที่คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ได้ประกาศหลักเกณฑ์การกำหนดหมวดหมู่ และการจัดลำดับบริการโทรทัศน์ที่ไม่ใช่คลื่นความถี่พุทธศักราช 2556 และผู้ได้รับอนุญาตให้บริการโทรทัศน์ที่ไม่ใช้คลื่นความถี่หรือเคเบิลทีวีต้องดำเนินการทดลองนำสัญญาณวิทยุโทรทัศน์จากโครงข่ายโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิตอลมาเผยแพร่ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2557 เป็นต้นมา เพื่อให้เป็นไปตามประกาศหลักเกณฑ์ดังกล่าวทางบริษัทไฮเทคเคเบิลเทเลวิชั่นจำกัดหรือ hittv จึงจำเป็นต้องปรับผังรายการเพื่อนำช่องรายการทีวีดิจิตอลมาแพร่ภาพให้สมาชิกได้รับชมในระบบอนาล็อกซึ่งไม่ต้องติดตั้งกล่อง set-top box ซึ่งช่วงทดลองออกอากาศยังมีทีวีดิจิตอลหลายช่องรายการที่ยังไม่ได้ทดลองแพร่ภาพและมีหลายช่องรายการมีในผังรายการเดิมอยู่แล้วทางบริษัทจึงจำเป็นต้องปรับผังและจัดลำดับช่องรายการใหม่อีกครั้งภายในวันที่ 30 เมษายน 2557 ซึ่งผังรายการใหม่จะแจ้งให้สมาชิกทราบทางช่อง Hit Channel สำหรับสมาชิก hittv ที่รับชมระบบดิจิตอลผ่านกล่อง Set Top Box CDH สมาชิกสามารถรับชมทีวีดิจิตอลได้ โดยสมาชิกต้องปิดกล่อง Set Top Box และเปิดกล่องอีกครั้ง เพื่อทำการบูตกล่อง Set Top Box ใหม่อีกครั้ง สมาชิกจะสามารถรับชมรายการทีวีดิจิตอลที่มีการทดลองแพร่ภาพ แล้วตามหมายเลขลำดับที่คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.กำหนดไว้ ส่วนสมาชิกที่ยังไม่ได้ติดตั้งกล่องดิจิตอลติดต่อขอรับกล่องดิจิตอลและสมัครแพ็กเกจเพื่อรับชมได้ที่สำนักงาน hittv หมายเลขโทรศัพท์ 025305455 ซึ่งเราเปิดทำการทุกวัน สำหรับในส่วนของใบแจ้งหนี้ค่าบริการ CDH สำหรับสมาชิกที่ติดกล่องดิจิตอลและได้รับเอกสารใบแจ้งหนี้จากบริษัท High Tech Cable Television จำกัดหรือ CDH ลาดพร้าวแล้วแต่ยังได้รับจากบริษัท CTH Member จำกัดอีกหนึ่งฉบับ จึงขอแจ้งให้สมาชิกนำใบแจ้งหนี้ฉบับของ High Tech Cable Television จำกัด ไปชำระค่าบริการทั้งนี้เพื่อความสะดวกในการตรวจเช็คข้อมูลการชำระค่าบริการของสมาชิกหากสมาชิกมีปัญหาเรื่องใบแจ้งหนี้ติดต่อสอบถามได้ที่ 025305455 ทางบริษัทขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ให้การสนับสนุนและใช้บริการเคเบิลทีวีของ hittv และ CDH ลาดพร้าวด้วยดีมาโดยตลอดหากมีปัญหาและไม่ได้รับความสะดวกหรือล่าช้าในการให้บริการทางบริษัทต้องขออภัยมาณที่นี้ครับ